เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 3 ประจำปี พ.ศ. 2563 และคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อรายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 จังหวัดสุพรรณบุรี รายงานผลการดำเนินงานการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงจังหวัดสุพรรณบุรี มาตรการด้านสาธารณสุข สร้างความร่วมมือและแนวทางการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมขุนแผน ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี